เป็นเหตุการณ์นะครับระหว่างที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยและก็เรือประมงนะครับร่วมกำลังกันเพื่อจะช่วยเหลือนะครับทั้งลูกเรือนะครับที่กำลังจะกลับจากเกาะกูดจังหวัดตากนะครับเนื่องจากท้องเรือมีคลื่นซัดแตกนะครับแล้วก็ทำให้เรือเนี่ยค่อยๆจมลงไปนะครับล่าสุดตอนนี้มีสัญญาณขอความช่วยเหลือเข้ามานะครับเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังนะครับเพื่อจะช่วยเหลือลูกเรือทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คนนะครับเพื่อจะถ่ายมายังเรืออีกลำหนึ่งนะครับแล้วก็ได้รับรายงานล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ลูกเรือทั้ง เก้าสิบเจ็ด คนปลอดภัยนะครับแต่ส่วนเรือนะครับตัวนี้อยู่จมระดับน้ำอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังอยู่ที่การจะกู้เรือกลับขึ้นมานะครับล่าสุดนะผู้โดยสารทั้งหมดปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อเรื่องนี้นะครับหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ของล่างอะแตก มันแตกเยอะ นั่นน่ะเห็นเห็นรอยคราบของล่างไหมน่ะของล่างอะแตก